ช่วงนี้จะเห็นได้ว่าบรรดาธนาคารพาณิชย์บ้านเรานะครับบางทีอาจจะรวมไปถึงธนาคารของรัฐด้วยเนี่ยมีการออก product ทางด้านการเงินออกมาจะเป็นเงินฝากหกเดือนบ้างเก้าเดือนบ้างและให้อัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับถามว่าเขาจะเอาเงินฝากไปทำอะไรกันทางคุณโคสิทธิ์ปั้นเปี่ยมรัตน์ครับประธานกรรมการบริหารของธนาคารกรุงเทพก็บอกว่ามีข้อมูลบ่งชี้ค่อนข้างชัดเจนครับว่าในระยะต่อไปจะมีความต้องการสภาพคล่องที่เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะความต้องการจากภาครัฐนะครับซึ่งถ้าหากเกิดกรณีนั้นจริงๆจะทำให้การแข่งขันในสนามเงินฝากเพื่อรักษาสภาพคล่องยิ่งเข้มข้นขึ้นตามไปด้วย อีกท่านหนึ่งครับไปดูทางค่ายของธนาคารกรุงศรีกันบ้างผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่คุณกฤษจันทโนทกบอกว่าตอนนี้การแข่งระดมเงินฝากยังอยู่ในระดับปกติอยู่แต่เริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนมากขึ้นนะครับที่หลายๆธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่เนี่ยลงมาแข่งขันกันมากขึ้นโดยเฉพาะการรักษาเงินฝากของกลุ่มลูกค้ารายใหญ่ และมองไปในอนาคตครับประมาณไตรมาสที่สองกับไตรมาสที่สามจะเริ่มมีความต้องการระดมทุนจากผลิตภัณฑ์ทางการเงินเพื่อรองรับการขยายสินเชื่อของธนาคารและการระดมทุนจากภาครัฐขณะเดียวกันครับเป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีเงินฝากที่ครบกำหนดพอดิบพอดีเพราะฉะนั้นแต่ละแบงก์ก็พยายามจะรักษาเงินฝากก้อนนั้นเอาไว้ด้วยการออก product ใหม่ๆออกมาเราก็เลยเห็นว่ามีความหลากหลายทางด้านผลิตภัณฑ์ทางการเงินมากเหลือเกินในช่วงนี้นะฮะ
ค่ะก็การแข่งขันรุนแรงนะคะสำหรับสถาบันการเงินมาดูอุตสาหกรรมแฟชั่นกันบ้างแข่งขันกันรุนแรงเช่นกันนะคะถ้าพูดถึงแบรนด์เสื้อผ้าต่างชาติที่เข้ามาขายอยู่ในบ้านเราเนี่ยมีหลากหลายแบรนด์นะคะถ้าหากว่าให้มาดูเป็นอันดับหนึ่งจริงๆเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือแบรนด์
ครับ อืม
Just Paul นั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยครองแชมป์มานานแต่ว่าแบรนด์อันดับสองคุณนายเชื่อไหมว่าคือแบรนด์
อืม
Uniqlo
เขาเพิ่งมาไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่ปีเองนะ
ใช่เพิ่งมาได้ไม่นานแต่ปรากฏว่าโอ้โหขึ้นแท่นเป็นอันดับสองรองจาก Just Paul แล้วนะคะแล้วล่าสุดเนี่ยทางผู้บริหารของเขาประธานเจ้าหน้าที่บริหารของฝ่ายปฏิบัติการบริษัทยูนิโคประเทศไทยนะคะคุณทาคาฮิโร่นิชิมุระเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวตั้งเป้าจะเป็นอันดับหนึ่งให้ได้ในเร็วๆนี้นะคะแล้วก็มีแผนการเปิดสาขาเพิ่มอีกร้อยสาขาทยอยเปิดไปเลยนะคะภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้
โอ้โห
จะเปิดให้ได้อีกร้อยสาขาเปิดให้หมดเลยทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเขาบอกว่าจะไปเน้นสัดส่วนต่างจังหวัด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณบุญนัยแต่กรุงเทพเนี่ยจะเอาสัก
ฮะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วกรุงเทพเนี่ยมีสาขาอยู่แล้วในหลายพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็น ที่อยู่ในใจกลางเมืองนะคะสยามพารากอนหรือว่าเมกะบางนาก็มีเหมือนกัน
อืม
นะคะแต่ว่าที่ต่างจังหวัดที่จะไปเน้นทยอยเปิดเนี่ยก็จะไปเน้นตามหัวเมืองก่อนอย่างเช่น พัทยานะคะอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีคนท่องเที่ยวเยอะเขาบอกว่าตอนนี้ปัจจุบันแบรนด์สินค้าแฟชั่นจากต่างประเทศเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยมากขึ้นนะก็เลยทำให้สินค้าตลาดแฟชั่นของไทยเนี่ยมีความคึกคักเพราะว่าคนไทยเนี่ยแต่งตัวกันตามแฟชั่นมากขึ้นเลยนะคะแต่งตัวกันยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะชอบแต่งตัวแล้วยิ่งการแข่งขันรุนแรงนะคะก็ทำให้เทรนด์ของแฟชั่นมีการเปลี่ยนเร็วก็สามารถที่จะหาเงินจากบรรดากลุ่มของขาช็อปเนี่ยได้มากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้น เขาก็ตั้งเป้าที่จะเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งให้ได้ มาดูผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีที่แล้วกันหน่อย ว่าเป็นยังไงกันบ้าง บอกว่ายอดขายเนี่ยเติบโตเป็นไปตามเป้าเลยนะ หลังจากที่พยายามที่จะเพิ่มสาขาให้ได้มากขึ้น ตอนนี้มีบริการอยู่ทั้งหมดเนี่ยหลายสาขาเลยทีเดียวในบ้านเรา แล้วก็ตั้งเป้าที่จะเป็นจำนวนสาขาให้มากขึ้น นอกจากในไทยแล้วเนี่ยจะไปรุกตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนนี้นะคะ ในเอเชียเนี่ยรวมถึงไทยเนี่ยมีแผนขยายสาขาไม่ต่ำกว่า สองร้อย สาขาต่อปีด้วย เพื่อที่จะตั้งเป้าสู่การเป็นบริษัทจำหน่ายเสื้อผ้า ที่ใหญ่ที่สุดในโลกภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าจะเป็นอันดับหนึ่งได้หรือเปล่า แล้วก็ก่อนอื่นที่จะไปลุ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยมาลุ้นเป็นอันดับหนึ่งของไทยก่อนด้วย
ใช่ฮะ
นะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ว่าดูจากความนิยมตอนนี้เนี่ยโอ้โห ต้องเรียกได้ว่ากระแสมาแรงจริงๆใช่
แถมก็ซื้อสื่อเยอะด้วยนะฮะในการโปรโมทว่ามีการลดช่วงไหนช่วงไหนอะไรบ้างที่ลด
นอกจากซื้อสื่ออย่างเดียวนี่ฉันเห็นมายืนแจกโบชัวร์ด้วยนะ ตามตึกอะ
เหรอ
ขนาดตึกเนชั่นมาบางนาของเรายังมีเลย
โอ้โห แค่ลดราคาเสื้อผ้าเนี่ยนะถึงขั้นต้องมาแจกโบชัวร์กันที่ตึกเลยนะ
แจกโบชัวร์เลยนะคะเขาให้ความสำคัญมากเป็นการกระจายช่องทางการรับรู้อีกหนึ่งช่องทางเลยทีเดียว
โอ้โอ้ ครับอ่ะช่วงนี้ตามกันต่อนะครับวันนี้ทั้งวันเกาะติดประเด็นทางด้านเศรษฐกิจให้ดีครับการประชุมกขช
นะคะ ค่ะ
การประชุมกสทเรื่องของทีวีดิจิทัลหมดเวลาของชั่วโมงธุรกิจวันนี้แล้วนะครับกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่วันพรุ่งนี้ สิบโมงผมโมนายคุณธนวัฒน์พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ